เทศบาลนครแม่สอดร่วมกับหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชนและประชาชน จัดพิธีวางศิลาฤกษ์สร้างศาลพระหลักเมืองแม่สอดและพระบรมราชานุสาวรีย์ศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราช พระตำหนักค่ะ
ดรเทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดนำส่วนราชการพร้อมภาคเอกชนและประชาชน จัดพิธีวางศิลาฤกษ์สร้างศาลพระหลักเมืองแม่สอดและพระบรมราชานุสาวรีย์ศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชพระตำหนักโดยมีพระครูไพโรจน์ศาสนานุกูลเจ้าคณะอำเภอแม่สอดเป็นประธานฝ่ายสงฆ์และพระสงฆ์จำนวนเก้ารูปประกอบพิธีทางศาสนาและมีแขกผู้มีเกียรติประกอบไปด้วยดร.สุชาติตรีรัตน์วัฒนาสภาวัฒนธรรมอำเภอแม่สอดนายสมศักดิ์ควีรัตน์ประธานมูลนิธิแม่สอดสามัคคีการกุศลประธานสภาเทศบาลนครแม่สอดรองนายกเทศมนตรีเลขานุการนายกที่ปรึกษานายกปลัดรองปลัดเทศบาลผู้อำนวยการหัวหน้าส่วนเทศบาลผู้อำนวยการสถานศึกษาคณะครูนักเรียนในสังกัดเทศบาล กลุ่มอาสาสมัครสาธารณสุขชุมชนและพนักงานเจ้าหน้าที่เทศบาลนครแม่สอดเข้าร่วมในพิธีครั้งนี้ งานก่อสร้างศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชและศาลหลักเมืองแม่สอดและงานปรับปรุงภูมิทัศน์โดยรอบครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อประกอบพิธีตามหลักประเพณีไทยสืบทอดกันมาแต่โบราณที่จะดลบันดาลให้การก่อสร้างประสบความสำเร็จสมบูรณ์เพื่อให้เป็นแนวทางในการประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์ศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชและศาลหลักเมืองแม่สอด ตรงตามข้อปฏิบัติเกี่ยวกับราชสำนักและให้ผู้ที่เกี่ยวข้องประกอบพิธีเป็นไปด้วยความเรียบร้อยพิธีวางศิลาฤกษ์คือพิธีวางแผ่นศิลาจารึกเวลาวันเดือนปีอันเป็นมงคลที่เรียกว่าดวงฤกษ์แห่งการก่อสร้างไว้ณบริเวณสถานที่ก่อสร้างศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชและศาลหลักเมืองแม่สอดให้การก่อสร้างประสบความสำเร็จสมบูรณ์และบันดาลให้เกิดความก้าวหน้ามั่นคงยังประโยชน์สุขแก่ประชาชนชาวแม่สอดดำรงอยู่สืบไป สมเด็จพระนเรศวรมหาราชเสด็จพระราชสมภพณเมืองพิษณุโลกเมื่อปีเถาะพุทธศักราช สองพันเก้าสิบแปด เป็นพระราชโอรสแห่งสมเด็จพระมหาราชธรรมราชาและพระวิสุทธิกษัตรีทรงเป็นวีระกษัตริย์ที่ทรงพระบรมเดชานุภาพทั้งในด้านการรบและการปกครองทรงขยายอาณาเขตของราชอาณาจักรไทย แผ่ไพศาลกว้างไกลไปทุกสารทิศ ทรงหลั่งน้ำทักษิโณทกประกาศอิสรภาพณเมืองแกลงเมื่อพุทธศักราช สองพ พันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด แล้วทรงเสด็จยกทัพกลับผ่านทางด่านแม่ละเมาอำเภอแม่สอด เถลิงถวัลยราชสมบัติ เมื่อพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม เสด็จสวรรคตเมื่อพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด ด้วยวีรกรรมของพระองค์ท่านที่มีต่อพสกนิกรชาวไทยและชาติไทย ชาวเมืองแม่สอดจึงร่วมใจกันสร้างศาลแห่งนี้ขึ้น เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ที่ได้กระทำกอบกู้บ้านเมืองทำให้ชาติไทยร่มเย็นเป็นนิรันดร์และดำรงอยู่เป็นปึกแผ่นตราบจนทุกวันนี้ ศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชตั้งอยู่ตรงข้ามสนามกีฬาเทศบาลนครแม่สอด สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า อยู่ติดกับอุทยานการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และสิ่งแวดล้อมที่ปังกรรัศมีโชติเพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ครั้นเมื่อสมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงประกาศอิสรภาพแล้ว ได้เสด็จผ่านด่านแม่ละเมาอำเภอแม่สอดเป็นแห่งแรก ภายในบริเวณศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราช มีรูปปั้นช้างศึกของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ขนาดเท่าของจริง อยู่ภายในสวนที่ตกแต่งไว้อย่างสวยงาม ด้านหน้าศาลยังมีรูปปั้นไก่ชนจำนวนมาก ที่ประชาชนนำมาแก้บน ทำให้ดูแล้วน่าเลื่อมใส ใครที่เดินทางไปมาอำเภอแม่สอด ได้ทำการสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลในการเดินทาง
ที่ได้มีหน้าที่ได้เมตตา จะได้ร่วมกันวางศิลาฤกษ์ณลำดับนี้ วันนี้ตรงกับวันพฤหัสบดี ขอกราบเรียนเชิญท่านได้มีใจใสศรัทธาได้เมตตาได้ประจำอยู่ยังณบริเวณทิศอาคเนนครขออาราธนานิมนต์พระคุณเจ้าประธานฝ่ายสงฆ์ด้านนี้เลยครับคนเพื่อมอบให้กับประธานทั้งสองท่านณลำดับนี้ ประธานจะเริ่มต่อตั้งแต่ลำดับที่หนึ่ง ไม้มงคลเตรียมการหนึ่งไม้ขนุน สองไม้พยุง สามไม้ไผ่สีสุกและไล่ตามเขตที่เราจะได้กำหนดขึ้น ทั้งหมดสามรอบ
เริ่มจากไม้ขนุนนะคะจะหนุนให้ดีหนุนให้รวยหนุนให้ทำอะไรมีผู้เกื้อกูลค่ะ
และบัดนี้ ขอกราบอาราธนาเนื้อนาบุญทุกลูกได้เมตตากล่าวคำจยันโตจนกว่าจะทำพิธีแล้วเสร็จขออาราธนานิมนต์ขอรับ คล้องคลองแต่สังย่ำ คลายออกเลยคลายคลายคลายออกคลาย
ไม้มงคลทั้งเก้านะคะ
หลังจากประธานได้ตอกแล้ว เราจะพยายามตอกให้มิดนะครับ ลำดับต่อไป เราจะได้เรียนเชิญหยิบเงินทองหน้าเบิกเจ้าหน้าที่และเจ้าพนักงานเตรียมการ ไม้มงคลจะมีอยู่ทั้งหมดสามชุดชุดละเก้า ขอให้ท่านทั้งหลายได้เมตตาให้ท่านประธานตอกไม้มงคลทั้งเก้าเสร็จแล้วเราจะเชิญลำดับที่สองคืออิฐเงินทองหน้า
ต่อยไม่เลย เนี่ย ในเบอร์มา ในเบอร์ตอก
ในขณะนี้ ท่านประธานและผู้ที่ได้มาดำเนินงานร่วมกัน กำลังตอกไม้มงคล
ตอกเลยไม้เยอะแยะ
และไม้มงคลนะคะ
ตอก
มีไม้ราชพฤกษ์ค่ะไม้ขนุน
ตามที่เราตอกฮะ มาช่วยตอกเลย
ไม้ชัยพฤกษ์ไม้ทองหลางไม้ไผ่สีสุกไม้ทรงบาดาลไม้สักไม้พยุงและไม้กันเกราค่ะซึ่งไม้กันเกรานะคะเราจะป้องกันภัยอันตรายค่ะ
อ่า ขอให้เจริญรุ่งเรือง ทุกตระกูลในแม่สอดทุกตระกูลแม่สอดขอให้เจริญรุ่งเรืองทั้งหมด วันนี้เป็นวันที่สำคัญของพวกเรานะ
ในขณะนี้ พี่น้องพ่อค้าประชาชนทุกหมู่เหล่า กำลังร่วมกันนำสิ่งที่เป็นมงคล ได้ทำการวางยังนะหลักที่เราจะได้จัดสร้างศาลพระหลักเมือง
วางวางวาง
ลำดับที่สาม
อิฐเงินทองนาค
เรียนเชิญแผ่นดวงที่คณะมวลหมู่ทั้งหลาย
ตั้งนี่ก่อน
และนี่คืออิฐเงินทองนาคนะคะ
เนี่ย
แผ่นดวงทั้งหลายจะซ้อนอยู่ใต้ของอิฐเงินทองหน้า และลำดับต่อไป
วางศิลาฤกษ์สร้างศาลพระหลักเมืองแม่สอด
ขออาราธนานิมนต์พระคุณเจ้าเมตตา
ณเทศบาลนครแม่สอดอำเภอแม่สอด จังหวัดตาก
สวดชยันโต
วันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด เดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตรงกับขึ้นสามค่ำเดือนยี่ปีชวดค่ะ
นับหนึ่งถึงเก้า วางศิลาฤกษ์ณลำดับนี้ หนึ่ง สอง สามสี่ ห้า หก เจ็ดแปดเก้า เป็นเก้าแล้วมงคลเกิดขึ้นแล้ว
ครับจับครับเนี่ยจะนั้นเจอด้วย
ก้าวหน้าก้าวไกลนะคะ
ลูกหลาน
ขอเสียงปรบมือจากทุกท่านด้วยค่ะ
ละ บ้านเมืองเราเจริญครับ
และลำดับต่อไป
เจริญเจริญ
ศิลามงคล
เจริญครับ
ต่อไปขอเบิกชุดแก้วนองาดิน ซึ่งเราหาไม่ได้ใช้เป็นเงินแทนเรียนเชิญครับ
เอามือแตะครับถ่ายรูปเด็กเด็กเด็กถ่ายครับถ่ายรูปครับ
เราจะวางไปให้รอบ นำเงิน แทน พุทธแก้วนองาดิน
โอเค ครับเอาเราเหรียญใส่ครับ
และต่อไป รัตนมณีทั้งเก้า ประกอบด้วยเพชรดี มณีแดงเขียวใสแสงมรกต เหลืองใสสดบุษราคำแดงแก่คำโอเมเอกดำหมอกเมฆนีลการมุกดาหารหมอกบัวแดงสลัวเททายสังวานสายไพฑูรย์ขาวดนนูนวิเชียรคือเพชรกำลังลงอยู่ยังนะแท่นบุษบกเป็นแท่นวางศิลาฤกษ์ณบัดนี้ ช่วยกันนะครับพ่อค้าประชาชน ท่านใดที่มีทรัพย์นะครับกรุณาเอาทรัพย์มอบลงไปเลย ส่วนเป็นเงินเป็นใบแล้วเราจะเอาไปซื้ออิฐหินปูนทราย และเอาไปพัฒนา ส่วนเหรียญนั้นเราไม่
อีกฝั่งหนึ่งนะคะหลังจากที่เราได้ไปวางศิลาฤกษ์ด้านหลังบัลลังก์ของศาลหลักเมือง
ไปวางก็ได้วะ
การสร้างศาลหลักเมือง
ไปวางก็ได้วะ
พยุงสามสีสุขและไล่ไปตามส่วน
เพิ่นวางเขาวางตัวเพิ่น
เชิญครับ
เดี๋ยววางก็ได้ดิ เดี๋ยววางก็ได้ เหมือนกันอันนี้มัน
ตำแหน่งพานที่เราได้ทำ กราบอาราธนานิมนต์พระพุทธเจ้าได้เมตตา
แค่ไม่ใช่จะเอาไปกดไปเลยแค่กดเลยเอามือกดเลยเอามือกดเลย
แม่พอ
แต่มันลง
ในขณะนี้เรากำลังวางไม้มงคลทั้งสามชุดละเก้า เมื่อท่านประธานกำลังตอกไม้มงคลอยู่นั้น เราจะตอกให้ตรงตรงพื้นทราย
จะได้สวยเชียวนะคะ ไม้มงคลเป็นมงคลทั้งสิ้นค่ะ
ไปยกคนเดียวแล้ว
เราได้มีโอกาส ร่วมกันเทิดทูนพระเกียรติ ของบูรพกษัตริย์ องค์พระนเรศวรมหาราช ให้บ้านเมืองของเราได้รับความสงบ ต่อไปเป็นแผ่น ตัวของแต่ละท่านได้ฝากลงไปณบริเวณแท่นทั้งหมด และต่อไปปูนผสมพร้อมเปลี่ยนเรียงการครับ
เจริญรุ่งเรืองเป็นพระนเรศวรมหาราชดูแลลูกหลานคนแม่สอดด้วยเจริญเจริญ
เครื่องขึ้นกรุณานำเครื่องขึ้น
โควิดโควิดหมดที่โควิด
เจ้าหน้าที่
โควิดไม่ต้องมาแล้วนะพอแล้ว
นำเครื่องขึ้นบริเวณสถานที่ด้านหน้าประพิธีบวงสรวง
ไปแล้ว พม่าก็หมดแล้วให้หมดไปเลย มันจะได้ทำมาค้าขายนะครับ
นำมาด่วนสองพัน
ช่วยปัดเป่าหน่อยอ้าวครับ อาจารย์ครับ หมดแล้วทีนะอาจารย์โควิดมันจะหมดไปจากพม่าของเราด้วยมันจะทำมาค้าขายกันนะเนาะ แย่เลยเศรษฐกิจไม่ค่อยดี
เครื่องขึ้นนะคะจะประกอบไปด้วยข้าวเปลือกเจ้าข้าวเปลือกเหนียวที่สามารถนำไปทอดได้ค่ะถั่วงาทุกชนิดนะคะข้าวตอกดอกไม้
เดี๋ยวจะช่วยปัดเป่าให้เอาครับ
มือวางเองเหรอเออจับมือ
ใส่ตามดวงนะครับใส่ดวงก่อน
จับเอามือวางแล้วก็ไปวางเองไปผ่านมือ
มอบให้เจ้าหน้าที่
อย่าไปอย่าเอาเลยอย่าเข้าไปเลยอย่าไปผ่านมืออย่าไปผ่านมือ
แค่นั้น
มอบให้เจ้าหน้าที่ถือ
เคเค
จะวางแผน
มาทำนี้มา
เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะ
การวางศิลาฤกษ์ณลำดับนี้ ช่วยท่านนายกจับด้วยนะครับ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าวางศิลาฤกษ์ณลำดับนี้
และความเป็นมงคลได้บังเกิดแล้วนะคะณพิธีวางศิลาฤกษ์สร้างศาลหลักเมืองแม่สอดและบรมราชานุสาวรีย์ศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชหรือพระตำหนักค่ะ
เอาละ เป็นในสวนสิบแปดปี สำเร็จแล้วครับสิบแปดปีนะครับ สิบแปดปี
ต่อไปขอเบิกเงินทองลงก่อนครับเขาตอบขอไว้ทีหลัง และทองก่อนนะครับประธานฝ่ายสงฆ์ด้านหลังครับ เชิญครับ ต่อไปเบิกเงินทองแล้วเบิกศิลามงคล รัตนมณีทั้งเก้าต่อไปครับ
นี่ผมมาเห็นได้นะ
ใครที่ได้มีการนำไม้ยะหามงคล เมื่อประธานทั้งสองฝ่ายมาเสร็จแล้วยื่นไม้ยะหามงคลมอบให้แก่ท่านประธานฝ่ายพฤหัสและบรรพชิตต่อไปครับ
นี้นะคะเพชรนีมณีแดงเขียวใสแสงมรกตเหลืองใสสดบุษราคำแดงแก่กำโกเมนเอกสีหมอกเมฆนิลกามุกตาหารหมอกมัวและสลัวเพทายสังวานสายไทยฟูค่ะสำหรับรัตนมณีทั้งเก้านะคะที่จะได้สร้างกำไลเอาไว้ให้กับพวกเราทุกคนค่ะ และผืนแผ่นดินและปัตตภีแห่งนี้นะคะ
รัตนมณีนี้ หากแม้ว่าท่านนายกและผู้นำท้องถิ่นทุกท่านทำการส่วนใดไม่เหมาะสมแก่ท่านแล้วขอขมากรรมไว้ ร่วมกันประเคนเครื่องไทยธรรมพร้อมกันณเบื้องหน้าพระคุณเจ้าเก้าลูก
ยะถามณิโชติระโสยะถา
สัพพิติโย
วิวัชชันตุสัพ
ความภูมิใจของคนแม่สอดนะครับที่ วันนี้เราได้พยายามมาสิบแปดปีที่ผ่านมาที่จะพัฒนา เดิมเป็นสวนสาธารณะนะครับแล้วต่อมาก็มาเป็นการก่อสร้างศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชแต่ว่า ในช่วงนั้นเนื่องจากว่า ผมเรียนนะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า สี่สิบ นายอำเภอธวัชชัยพระงานกูเราคงจำได้นะครับเป็นนายอำเภอแม่สอดเก่า ท่านบอกว่าเออท่านเป็นศิษย์หลวงปู่มั่นโสรโย ว่าเออมีการ ก่อสร้างแล้วก็มี รูปรูปหล่อของสมเด็จพระนเรศวรสามพระองค์สามองค์นะองค์หนึ่งไว้ที่ อำเภอแม่สาย องค์หนึ่งไว้ที่ระนององค์มาที่แม่สอด บ่แต่ปั๊บท่านก็เรียกผมไปคุยว่าเอ๊ะอาจจะไว้ที่ไหนดีในเบื้องต้นนะครับก็ ตอนแรก สวนสาธารณะนี้เรายังไม่มีงบประมาณก็จะเป็นแค่สวนดอกอะไรแบบนั้น ท่านก็เลยคุยกับทางเจ้าเจ้าคณะจังหวัดนะครับ วัดมณีไพศาลบอกว่างั้นก็เอาไปไว้ที่วัดก่อนไหม ทีนี้ไว้ที่วัดก็อย่างว่าครับเพราะว่าไว้เป็นคล้ายๆเป็นอาคารสำหรับเก็บของซึ่งไม่ไม่สะดวกสำหรับพี่น้องประชาชนที่จะมากราบสักการะบูชา ท่านก็เลยแนะนำว่าเดี๋ยวยังไงท่านจะคุยกับกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเพื่อจะจะจัดหานะครับงบประมาณตอนนั้นรู้สึกประมาณเก้าแสนเองเมื่อสัก เกือบยี่สิบปีที่แล้วนะครับเก้าแสนบาทซึ่งก็ทำได้ระดับหนึ่งอย่างที่เราเห็นอยู่นะครับเทศบาลก็ตกแต่งหน่อยแต่เนื่องจากว่านะครับ ศาลใช้ที่เราใช้อยู่ มันทรุดโทรมพื้นศาลเนี่ย มันมันแยกวันนั้นผมได้เรียนท่านท่านผู้ว่าอันสิทธิ์แล้วว่าจะสงสัยตรงรื้อเพราะกลัวว่าจะมีคนมาสักการะจำนวนมากทำให้ศาลมันทรุดและกลัวจะเป็นอันตรายต่อประชาชน ก็ก็เลยในช่วงนั้นก็ได้มีการประสานงานทราบครับทราบได้ว่าจะได้รับโครงการแต่เราไม่ได้งบประมาณนะครับจากรัฐบาล โดยท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นประธานคณะกรรมการเขตเศรษฐกิจพิเศษ แล้วปลัดกระทรวงก็พูดคุยกันบอกท่านครับแม่สอดต้องการสิ่งนี้ครับประชาชนต้องการและจะเป็นที่สักการะบูชาเป็นที่เชิดหน้าชูตาเป็นศักดิ์ศรีของประเทศไทยเพราะเป็นเมืองชายแดนนะครับดังนั้น รูปหล่อของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชก็ย้ายมาที่สำนักงานเทศบาลชั่วคราวเพื่อก่อสร้างเสร็จ ใช้เวลาในการก่อสร้างประมาณสองปีก็ย้ายเข้ามาในปีสองพันสี่สิบสอง สี่สิบสามและเปิดทำการ สี่สิบห้านะครับซึ่งตรงนั้นพวกเราก็ทราบกันดีแต่วันนี้นะครับ มันเปลี่ยนแปลงเราผมเนี่ยครับเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชน ไปประสานงานโครงการนี้ประมาณสามปีครับแล้วก็ได้รับอนุมัติมาก็ต้องขอบคุณโดยเฉพาะนายกรัฐมนตรีที่ให้ความกรุณาถ้าลำพังงบประมาณของเทศบาลอย่างเดียวไม่เพียงพอแล้วเห็นความสง่างามของศาลหลักเมือง ศาลสมเด็จพระ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช รวมทั้งวันนี้ได้อัญเชิญได้แจ้ง ที่ตะกี้ตอนเช้าผมเข้าไปนะครับได้กราบเรียนนะครับพระสุพรรณกัลยาและพระ อนุชานะครับพระเอกาทศรสว่าเราจะมีพระตำหนักใหม่อันสมพระเกียรติและเป็นศักดิ์ศรีของประเทศไทยอยู่ที่อำเภอแม่สอดแห่งนี้นะครับ ก็ในในห่วงต่อไปนะครับจะมีการแต่งตั้งคณะกรรมการก็อาจจะต้องเชิญท่านผู้ว่าราชการและนายอำเภอมามาเป็นที่ปรึกษาเพื่อที่จะ วางแผนก่อนในหนึ่งปี ที่จะมีการเปิดโดยจะมีการรายงานไปยังสำนักพระราชวังครับจะได้ว่าจะกราบบังคมเชิญทูลพระพระองค์ใดก็ต้องต้องเดี๋ยวจะประสานกันอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะให้สมบูรณ์แบบ ทีนี้การก่อสร้างก็คงใช้เวลาประมาณหนึ่งขวบปีก็จะเร่งอยู่เพราะนี่เดือนธันวาใช่ไหมครับแล้วก็ปีหน้าเดือนธันวาก็คิดว่าขวบปีน่าจะน่าจะ น่าจะเรียบร้อยซึ่งจะมีการประสานงานโดยเทศบาลจะเพิ่มผู้การประสานงานอีกครั้งหนึ่ง เดินต่อว่านะครับในจะมีสองชั้นนะครับ อาคารศาลหลักเมืองอาคารศาลสมเด็จ พระนเรศวรมหาราชจะมีสองชั้นชั้นหนึ่ง จะเป็นอาคารกว้างสิบแปดเมตรเป็นแปดเหลี่ยมสูงห้าเมตร แล้วจะมีลิฟต์ขึ้นไปชั้นบน ลิฟต์นี้ใช้บริการ ผู้สูงอายุคนพิการขึ้นไปกราบไหว้ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชพระสุพรรณกัลยาและพระเอกาทศรส ในส่วนของศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชอยู่ด้านหน้า ศาลหลักเมืองอยู่ด้านหลังซึ่งก็จะมีอาคารคล้ายๆกันอยู่ข้างล่าง จะเป็นอาคารแปดเหลี่ยม กว้างสิบแปดเมตรสูงห้าเมตรซึ่งตรงนั้นเดี๋ยวทางเทศบาลจะหารือกับคณะกรรมการที่จะแต่งตั้งไม่กี่วันนี้ เพื่อให้มันสมบูรณ์แบบ และใช้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเป็นแลนด์มาร์คสำคัญ ที่จะดำเนินการในโอกาสต่อไป ละเอียดยังไงทางเทศบาลจะได้รายงานทางสื่อมวลชนไปอีกทีหนึ่ง ส่วนด้านซ้ายมือนะครับ ตอนนี้ได้รับการตอบรับแล้วนั้นผมกับเลขาและทนายได้ไปคุยกับทางกรมโยธาธิการ ด้านด้านด้านตรงข้ามกับศาลสมเด็จจะเป็นหอชมเมือง ความสูงห้าสิบเมตร ใช้งบประมาณก่อสร้างในประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบล้านก็จะกลายเป็นสวนสาธารณะอีกทางหนึ่ง ส่วนสนามกีฬา ตอนนี้เรากำลังขอใช้พื้นที่ตรงราชภัฏประมาณพันกว่าไร่ และเอาสนามกีฬาครบวงจรไปอยู่ที่นั่นเพราะสนามกีฬาตรงนี้ผมมันแคบไป นอกจากนั้นก็จะกลายเป็น แลนด์มาร์คนะครับและเป็นไนท์บาซาร์เป็นเป็นถนนคนเดินตรงบริเวณนี้ ซึ่งจะเป็นมาตรฐานและเป็นเป็นสัดส่วน ดีกว่าเราไปอยู่บนถนนนะ และอาจจะมี อาคารสถานที่ในในโอกาสต่อไปเพราะ ทางกรมโยธาธิการก็ได้คุยกับผมว่า ต่อไปแม่สอดจะมีรถไฟจาก ตากเข้ามาแม่สอดนะครับ แล้วรถไฟรางเบา จากราชภัฏจะผ่านเทศบาลแม่สอดไป ริมเมย และมาที่ อบตแม่ปะซึ่งตรงนี้จะมีผังอยู่ ก็ก็เรียนว่าตรงนี้เนี่ยการเจาะอุโมงค์เป็นเรื่องสำคัญ ก็ได้มีการประสานงานว่าถ้ารัฐบาลไม่มีก็อาจอาศัย ขอสนับสนุนจาก การประสานงานกับประเทศญี่ปุ่นหรือจีนมาช่วยกันทำ แล้ว turnkey ไปนะครับซึ่งตอนนี้เทศบาลกำลังกำลังทำหนังสือหารือไปยังนายกรัฐมนตรีว่าถ้ารัฐบาลเงินยังไม่เพียงพอ turnkey ได้ไหมแบบเดียวกับทางด่วนมอเตอร์เวย์กรุงเทพมาก็จะให้บริษัทมาดำเนินการ สิ่งเหล่านี้ที่ผมบอกไปนี่คือ สิ่งที่เทศบาลเป็นผู้ดำเนินการวันนี้ผมดีใจแทนพี่น้องประชาชนชาวแม่สอดที่ทางรัฐบาลให้ความสนใจแล้วได้มาสร้างให้เราก็บอกไปยัง สมเด็จพระนเรศวรมหาราช นักษัตริย์นักรบผู้ยิ่งใหญ่ แล้วก็พระสุพรรณกัลยารวมทั้งพระเอการูปว่าวันนี้คนแม่สอดได้ทำสำเร็จแล้วขอฝากดูแลแม่สอดค้ำชูแม่สอดให้มีความเจริญรุ่งเรือง คนคนแม่สอดคนพม่าอยู่กันอย่างพี่น้องกันนะครับถึงแม้ว่าจะคนต่างชาติศาสนาแต่เราเป็นคนไทยเหมือนกัน ส่วนด้านหลังก็เป็นศาลหลักเมืองซึ่งเราจะใช้ไม้นะครับหาหรือว่าใช้ไม้พยุงไหมหรือไม้สักในการที่มาทำตรงนี้ผมเองตัดสินใจคนคนเดียวไม่ได้ก็ต้องผ่านคณะกรรมการอีกรอบหนึ่ง สิ่งเหล่านี้ในหนึ่งปีจะทำให้เสร็จให้ไวที่สุดนะครับก็ฝากสื่อมวลชนแล้วก็ขอบคุณ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีในฐานะที่เป็นประธานเขตพิเศษ และก็คณะกรรมการทุกคนรวมทั้งปลัดกระทรวงมหาดไทยนะครับ ท่านชัดชัยพบเลิกนะครับที่ได้ให้ความกรุณานำแผนของเราเข้าไป นะครับในโครงการพัฒนาเขตพิเศษแล้วจะมีอีกหลายอย่างครับ เราจะรายงานเป็นระยะไปในแผนพัฒนาที่เป็นเขตพิเศษแล้วมันดีอย่างไรมันได้อะไรบ้างแต่บางอย่างอาจจะช้าแต่โดยภาพรวมแล้วดีครับ นะก็ต้องขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกคนแล้วก็ขออนุญาตขอบคุณขอบคุณแล้วก็คอยดูแล้วก็คอยติดตาม แผนในการดำเนินการต่อไป ในอีกไม่กี่วันข้างหน้าครับจะมีการตั้งกรรมการขอบคุณครับ